หันก็ใช่ก็คือก็ก็เออก็ต้องครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่มันต้องลบเลขเว้ยอันเนี้ยมันต้องลบแล้วเมื่อกี้เราลบแบบ
ใช่
สองร้อยสิบลบไปเก้าสิบเงี้ยปะ
ลบลบไปก่อน เออ
แล้วก็ลบไปอีกเก้าสิบ
แล้วลบเก้าสิบแล้วทีเนี้ยอันสุดท้ายอ่ะมันจะเกินมันจะเหลือประมาณแบบห้าสิบพอลบเก้าสิบอ่ะมันจะติดลบสี่สิบแล้วมันก็ต้องเอาลบสี่สิบไปลบสามร้อยหกสิบแบบเมื่อกี้
ร้อยแปดสิบอ่ะ มันต้องติดลบสี่สิบ อ๋อ
งงเพราะว่าแบบบวก
คิดเลขผิด
ลบเลขผิด
เอาใหม่
โอ้
ลบเลข
อ่ะเอาใหม่ วันนี้ไม่ได้นอน
นี่เป็นการสอนเข็มทิศและก็จำลองการใช้เข็มทิศบนบกก่อนที่จะออกสอบในทะเลนะครับ
ตลกว่ะ
นี่คือการสอบเข็มทิศเด็ก advance ก่อนทะเล
โอเค และ
เอายัง
แป๊บหนึ่งเปิดเครื่องคิดเลข
เหมือนจะปล่อยโคมลอยเลยเนี่ย
โอเคอุ้ยอย่าอย่าชนอย่าชน
ลมมันพัดไม่ได้โชน
โอเคอ่ะพร้อมแล้วนะ
เจ็ดเก้า เอาละเว้ย เอาละเว้ย เฮ้ย ดึงช่วยเปล่าวะ
เย่ แต่ผมเบา
เฮ้ย
ห้าหก เจ็ด
โอ้โห ทุกคนตบมือหน่อยสิครับ ตบมือครับ รออะไรครับ อื้อหือ สุดสุด
ไม่ถอดไม่ถอดเก็บคืนด้วย ร้อนมาก เธอร้อนมากอ่ะตาเธอละมาถ่ายรูป
ที่เห็นนี่ฟางก็ทำได้ดีนะครับมายืนที่จุดได้
ทำไมลืมอ่ะ ลืมอ่ะยังไงอ่ะ
ก็บวกทิศเนี่ยตาม
ใกล้เคียงกับจุดเริ่ม
แป๊บนึงอะ
ที่เขานั่นแหละ
ต้น
จะให้ทำเป็นสี่เหลี่ยมเนาะก็บวกเอา
แป๊บนึง สมมติ อย่างนี้ใช่ป่ะ
ง่ายๆเลยเนี่ยไม่ยากเลยเนี่ย
อ่ะอย่างอย่างนี้ปุ๊บใช่ป่ะ
อืม
N ใช่ไหม
อืม
แล้วไงต่อ แล้วก็ตีขาไป
อ่าเราจะไปสี่เหลี่ยมใช่ไหม
เราจะไปร้อยยี่สิบใช่ไหม
อ่าไปเนี่ยเออทิศเนี่ยอืม
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
อืม
แล้วเราก็จะ ไปซ้ายสมมติไปซ้าย
ใช่ไปไปซ้าย
แล้วเรายังไงต่อ
ไปซ้ายเก้าสิบองศา ทำไง
เก้าก็คือสามสิบ ใช่ไหม
ซ้ายเก้าสิบองศาสิ
หันซ้ายเก้าสิบองศาก็ก็จะเป็นสามสิบไง
ใช่ อ่าก็นั่นไหนก็บวกไง
อ่ะฮะปุ๊บปุ๊บโอเค
ครูไม่รู้ครู
อ๋อให้มันเป็นสามสิบโอเคแล้วเสร็จปุ๊บหนูก็
อืม
ปรับปรับปรับ N โอเคแล้วสามสิบมันจะอยู่ตรงนี้โอเคให้มันตรงกัน โอเคตรงแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อ
แล้วเสร็จปุ๊บ ลบไปเก้าสิบ ก็คือ สามร้อย สามร้อยแล้วก็หันให้มันเป็นเลขสามร้อยตรงนี้ ประมาณนี้
อ่ะ
อ่ะแล้วก็ปรับ N ให้ตรง โอเคสามร้อยตรงกันแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม
อืม
แล้วก็ประมาณร้อยแบบร้อยสามสิบอ่ะ ก็หมุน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 มา
อืม
อ่ะ ใช่ไหม
จริงๆมันมัน
ใช่ไหมนะ
เฉยๆนี่หว่า
ไม่รู้
แล้วก็ปรับให้เอ็น
ไว้ดูทิศทางของ
อ่ะใช่ตรงนี้อ่าโอเคจำได้แล้ว
วัตถุที่เราจะ
อ่าโอเค เรียนมาแล้ว
ใส่ฝั่งไหน
ใส่ฝั่งไหน
ฝั่งที่ ไม่รู้
เอาดีๆนี่แหละฝั่งนี้แหละ
เอาแฟลช
รู้แล้ว
อ่า
ฝั่งที่อีเนี่ยชี้เข้าตัว
ฝั่งฝั่ง
ใช่ปะ
ไม่ใช่ถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ยฝั่งอันเนี้ยหาตัว
เอ้า ฝั่งอันนี้หาตัว
เนี่ยช่องตรงเนี้ย
อ๋อชออ๋อเออว่ะ
อันเนี้ยเรียก window อันเนี้ยเรียก
อ๋อเพราะว่ามันส่องตรงนี้ไง
ใช่เออ rubber line คืออันนี้ นี่ index lock ฟันหนู
ฟันหนูก็คือตัวคือให้ตรงกับตัว
เออหรือ
N ใช่ไหม
เรียกเส้นนำทางอันนี้
อ่ะลองดูแล้วกัน
อ่ะ
ต้องใช้แฟลชใช่ไหม
มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์ โอ้โห ฮาโลวีนมะเนี่ย
สมมุติว่าน้ำขุ่น
อุ่นจริงอ่ะอันเนี้ย
อืม จะขออธิบายในการทำเข็มทิศของนักเรียนนะครับก่อนที่จะไปทำในทะเลก็ให้ทำบนบกก่อนโดยการให้ยืนที่จุดเริ่มต้นตรงจุดนี้นะครับมีสิ่งของมาร์กไว้ในที่นี้ก็คือรองเท้าแล้วก็ให้นักเรียนเดินไปเป็นเส้นสี่เหลี่ยม และก็ให้กลับมาที่จุดเดิมหรือใกล้เคียงจุดเดิมให้มากที่สุด เรามาดูกันว่าเฟิร์นจะกลับมาใกล้เคียงจุดเดิมไหม สำหรับเฟิร์นก็ได้เคยเรียนมาแล้วนะครับเข็มทิศแต่ว่าก็อยากมาสนุกกับเพื่อนๆลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเค
พร้อมแล้วเริ่มครับ
กี่ก้าวอ่ะ
เจ็ด
เจ็ดเหรอ หนึ่งสองสาม ห้า หก เจ็ด
โอ้โห
เฮ้ย ฉัน ฉันว่าฉันเดินเบี้ยวปะ ฉันว่าฉันเดินเบี้ยว
โอ้
เดินตามเข็มทิศ
โอ
โอ้เคโอเคประมาณนี้ปะ
พอครับ
โดนตามเข็มทิศเข็มทิศ
เนี่ยตัว N เนี่ย N แล้ว ใช่ไหมวะ
จะทำได้ไหม
แป๊บนึงขอขอใส่ดีๆก่อนนะปะ
ทำได้หรือเปล่า
เอาไปเลย ขอยัง
เออมีเริ่มใหม่ด้วยไหม
ขอใส่ก่อน
ขึ้นเรือไปเริ่มใหม่ เอาให้เหมาะเอาให้เหมาะอ่ามามามาถือให้ก่อน
โอเค อ่ะ มันแบบ โอเคมา
พร้อมหรือไม่
พร้อม พร้อมแล้วมั้ง เดินเบี้ยวอีกกูก็พา
มีเข็มทิศ
โอเค อืม
ขอแล้วเริ่มไปเลยครับ
นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปที่สามร้อย สามร้อย อ่ะขอปรับฟันหนูก่อน
นี่
ปรับ อ่า ฟันหนูไปที่สามร้อยโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ้ยไม่เบี้ยว ห้า หก ทำยัง ฮะ จะทำยังไงพี่ แล้วก็ร้อยสองร้อยสิบ ใช่ไหม
อุ้ยวันนี้กระแสน้ำแรงจัง
ประมาณนี้ ประมาณนี้ ปรับก่อน สองร้อยสิบ
พัดไปไหนไม่รู้กระแสน้ำ
สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แล้วก็ หมุนไปที่ร้อยยี่สิบ
ออกไปอ่าวไทยแล้วครับตอนนี้
ไม่เนี่ยพูดอย่างนั้นเสียความมั่นใจสิ โอเค แล้วก็ไปที่ N
โดดที่เกาะช้างไปโผล่อันดามัน
โอ้ยไม่มั่นใจเลยหนึ่ง สอง สามสี่
ของเฟิร์นนั้นค่อนข้างจะห่างจุดเริ่มต้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ารับได้ เพราะว่าในทะเลเนี่ยจริงๆแล้วห่างแค่นี้เนี่ยไม่ได้มีความน่าเกลียดอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าอยู่ในทะเลก็จะมีเรื่องกระแสน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะทำให้เราไม่ตรงจุดเป๊ะๆ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ
หก เจ็ด
นี่ เต้นนั่นแหละ
รางวัลปลอบใจครับ
เสียงเหรอ
เสียชื่อเสียชื่อ